គេគេមានអាវុធពេញដៃបាទ។
จากกรณีที่มีการแชร์ข้อความพร้อมภาพพลตรีสุรวิทย์แดงจันทร์เสนาธิการกองทัพภาคที่หนึ่งและโฆษกกองทัพภาคที่หนึ่งโดยระบุว่าหมดเวลาเจรจาทัพภาคหนึ่งเตรียมเข้าปฏิบัติการยึดคืนบ้านหนองจานสระแก้ว ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้หมดเวลาเจรจาโดยจะใช้แผนจักรพงศ์ภูวนาถนั้นล่าสุดเมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาวานนี้เสนาธิการกองทัพภาคที่หนึ่งที่กล่าวระหว่างการประชุมร่วมกับฝั่งกัมพูชาเพื่อหารือการแก้ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์หลอกลวงคนไทยว่าขณะนี้มีข้อมูลปลอมเข้าสู่ระบบออนไลน์ส่งผลให้ประชาชนฝั่งกัมพูชาตื่นตระหนกรวมไปถึงประชาชนคนไทยด้วยเนื่องจากในคลิประบุว่าจะมีการใช้กำลังบริเวณพื้นที่บ้านหนองจานในวันที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้ซึ่งตนขอยืนยันว่าข้อมูลดังกล่าวเป็นข้อมูลที่มีการบิดเบือนและตัดต่อโดยวันที่ตนเองระบุวันที่ ยี่สิบหก นั้นคือเดือนกรกฎาคมขณะที่มีการต่อสู้รบกันอยู่พลตรีสุรวิทย์ยังระบุอีกว่าหลังจากนี้จะติดตามการร่วมมือตามข้อตกลง จี บี ซี ทั้งเรื่องการเก็บกู้วัตถุทุ่นระเบิดในจังหวัดสระแก้วการแก้ปัญหาพื้นที่บ้านหนองจานโดยในวันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วและผู้ว่าราชการจังหวัดบันตีมันเจยจะมีการหารือร่วมกันพร้อมกันนี้จะมีการตั้งคณะทำงานชุดเล็กในระดับอำเภอเพื่อร่วมในการแก้ไขปัญหาจากนั้นจะนำผลการดำเนินการเข้าที่ประชุม จี บี ซี ในครั้งถัดไป
โดยแท้นะครับ ซึ่งวันนั้นผมแถลงข่าวคือการปฏิบัติในวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคม
จึงขอชี้แจงว่าเป็นข้อมูล การบิดเบือน
ไปเปิดคลิปดูอีกทีนะครับ คือ ยี่สิบหก กรกฎาคม
ข้อมูลดังกล่าวเป็นข้อมูลวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคม
นะครับว่าที่ผ่านมาเราปฏิบัติอะไรอย่าง
ที่ผ่านมา
รอบคอบมาบ้าง แต่เรามีการเอาไปบิดเบือนข่าวสารในวันนี้ ว่ากองทัพภาคหนึ่งจะมีการปฏิบัติการใหญ่ในที่บ้านหนองจานในวันที่ ยี่สิบหก กันยายน ก็ขออนุญาตเรียนเป็นข่าวปลอมโดยสิ้นเชิงนะครับ ฝากไปถึงพี่น้องประชาชนทุกอย่าง เดินไปตามข้อตกลง จี บี ซี ในวันที่ สิบ ที่ผ่านมา
ส่วนกรณีวานนี้ที่ชาวบ้านกัมพูชารวมตัวกันกว่าร้อยคนไม่พอใจและบุกรื้อรั้วลวดหนามบางส่วนบริเวณบ้านหนองย่าแก้วอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วโดยอ้างว่าทหารไทยกำลังล้อมรั้วลวดหนามเพิ่มเติมจากแนวเดิมที่มีอยู่แล้วซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวพบว่าทหารกัมพูชาก็อยู่ในพื้นที่ด้วยต่อมากองกำลังบูรพาจึงได้จัดกำลังเข้าตรวจสอบพร้อมประสานไปยังหน่วยทหารกัมพูชา ที่ควบคุมพื้นที่ให้เข้าชี้แจงชาวกัมพูชาให้หยุดการกระทำดังกล่าวจนสถานการณ์คลี่คลายเข้าสู่ภาวะปกติโดยพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกชี้แจงว่าข้อเท็จจริงคือบริเวณแนวรั้วลวดหนามป้องกันตนเองดังกล่าวนั้นอยู่ในพื้นที่อธิปไตยไทยอย่างชัดเจนแม้ว่าปัจจุบันเหตุการณ์คลี่คลายและกลับสู่ภาวะปกติแล้วแต่สิ่งที่เกิดขึ้นมองว่าเข้าข่ายการละเมิดต่อข้อตกลงหยุดยิงที่ฝ่ายกัมพูชามีการกระทำที่แสดงออกถึงการยั่วยุฝ่ายไทยโดยการใช้ประชาชนมาแสดงออกโดยที่ฝ่ายทหารกัมพูชาเพิกเฉยไม่ได้พยายามที่จะดำเนินการห้ามปรามใดๆอีกทั้งมีการความพยายามสร้างกระแสบิดเบือนข้อมูลว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่อ้างสิทธิ์ทั้งที่จริงแล้วเป็นพื้นที่ในเขตอธิปไตยไทยชัดเจนซึ่งฝ่ายไทยจะรวบรวมหลักฐานประท้วงผ่านกลไกสากลต่างๆเพื่อให้ทราบถึงการกระทำที่ขัดต่อข้อตกลงที่มีระหว่างกันของฝ่ายกัมพูชาต่อไปด้านพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยกลาโหมและว่าที่รัฐมนตรีกลาโหมเปิดเผยกับ Top News โดยยอมรับว่าการป่วนแบบนี้ทำให้เสียบรรยากาศการพิจารณาเปิดปิดด่านตามแนวชายแดนซึ่งเรื่องที่ชาวกัมพูชามาป่วนนี้คือปัญหาและได้มีการนำไปหารือในที่ประชุม จี บี ซี ครั้งล่าสุดที่ผ่านมาด้วยหลังประชุมเสร็จตนได้สั่งการให้ผู้ว่าสระแก้วไปหารือกับผู้ว่าบันเตียเมียนเจยของกัมพูชาโดยจะมีการประชุมกันในวันนี้หลังการหารือคาดว่าจะมีความชัดเจนในข้อกำหนดร่วมกันโดยเฉพาะเรื่องการบุกรุกพื้นที่จากนั้นให้นำข้อสรุปร่วมกันระดับผู้ว่าทั้งสองฝ่ายแจ้งผลให้ผู้นำระดับ อาร์ บี ซี ทราบเพื่อช่วยกำกับอีกทีแล้วแจ้งมายัง จี บี ซี หลังจากนั้นหากยังมีคนกัมพูชามาป่วนในลักษณะแบบนี้อีกไทยจะไม่สนใจแล้วเราจะบังคับใช้กฎหมายจับกุมตัวให้หมดที่เข้ามาบุกรุกปั่นป่วนเพราะถือว่าได้คุยกันแล้วขณะที่เราก็จะสามารถชี้แจงกับนานาชาติได้ว่าเราทำตามขั้นตอนทุกอย่างที่ผ่านมาเราอนุโลมให้มากแล้ว